อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะป้า
บ้าบินจ้า
แป้งจีแป้งจี
อันนี้บ้าบิน
อ๋อ อันนี้บ้าบินที่กำลังโปะอยู่นี่คือบ้าบิน โอเค อันนี้คือแป้งจี มันแตกต่างกัน This one is different one.
Okay.
Yeah, this one we call แป้งจี and this one like a taro and this one like a coconut.
Yeah, like that crispy coconut.
This one, this one.
Ah, that one. Okay.
เอาเขาเรียกแป้งจีเพิ่งรู้นะเนี่ยเรียกแป้งจีมันทำไมถึงเรียกแป้งจีมันต่างกันยังไงอะ
อ่านะคะตอบไม่ได้นะ
<laughs> ตอบไม่ได้
เพราะว่าเขามีขายอยู่แล้ว
เขาทำจากอะไรนะไอ้แผ่นมันนะ
อ๋อมันก็มีแป้งมีมะพร้าวอะค่ะ
อ๋อ โอเค มีแป้งมีมะพร้าวแล้วก็ใส่เผือก
ใช่
อ๋อมันมีไส้ก็เลยเรียกแป้งจีไอ้นี่มันไม่มีไส้มันชนิดเดียวกันไหมแป้งของบ้าบิน
มันมีอย่างอื่นผสมหลายอย่าง
อ๋อคนละอย่างกันอ๋อ different นะ different different one. This one and this one different one.
Yeah.
โอเค This one แป้งจี this one บ้าบิน and different shape. โอเค